สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ สำหรับรอบนี้มาเจอกันในคลิปนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ สาวดอยก็ยังเป็นคนเดิม แล้วสาวดอยมีจุดยืน ที่เป็นจุดยืนเดิมเหมือนครั้งแรกที่สาวดอยตั้งใจเข้ามา ไม่ว่าตั้งใจเข้ามาตั้งแต่แรกที่เข้ามาในโลกโซเชียล นั่นก็คือคอนเทนต์สาวดอยก็จะเป็นคอนเทนต์ทั่วไปนะคะ นำเสนอวิถีชาวบ้าน วิถีชีวิตหลักๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับสาวดอย งานของสาวดอย แล้วก็ข่าวสารต่างๆ อะไรที่สาวดอยอยากจะพูดถึง คือทั่วไปไม่ได้จำกัดว่าจะต้องจำเพาะเจาะจงอะไรนะคะ ซึ่งบางข่าวบางคราวเราอาจจะพูดถึงหรืออะไรแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ผ่านไปเหมือนกับว่าเราก็ไปอันใหม่อะไรแบบเนี้ย แต่คอนเทนต์หลักๆ ที่จะอยู่ในช่องสาวดอยก็ไม่น่าจะพ้นแบบวิถีชีวิตทั่วไป เวลาไลฟ์สดที่ยิ่งหนักเลย เวลาไลฟ์สดนี่จะคุยไปเรื่อยนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะพูดเรื่องอะไร แต่สาวดอยจะอยู่ในโหมดของสัจธรรมเป็นหลักนะคะ พูดอยู่ในฐานที่ว่าเอาธรรมชาติที่เป็นสัจธรรมมาพูดมาคุยกัน ซึ่งคำว่าธรรมชาตินี้ <laughs> ก็คือทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติในตัวเรานะคะ อาจจะมีบางครั้งก็อาจจะมีซีเรียสบ้างจริงจังบ้าง แล้วก็จะมีตลกโปกฮาสนุกสนานให้ได้ผ่อนคลายกัน นี่คือโหมดของสาวดอย แล้วจุดยืนของสาวดอยในการทำ YouTube ก็จะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจทุกคนเพื่อนพี่น้องร่วมโลกทุกคนที่เข้ามาสัมผัสสัมพันธ์กันไม่ว่าจะทางโซเชียลหรือว่าที่ไหนๆ เท่าที่เราจะมีโอกาสได้มาสัมผัสสัมพันธ์กัน แล้วเวลาที่ว่ามันอะไรที่เราอยากจะพูดถึง สาวดอยก็จะพูด สาวดอยจะเป็นแบบนี้นะคะ โดยที่ว่าอาจจะถูกใจคนฟังบ้าง ไม่ถูกใจคนฟังบ้าง ซึ่งอันนั้นมันก็เราก็ห้ามความคิดใครไม่ได้เนาะ ห้ามความคิดใครไม่ได้ ถ้าไม่ถูกใจ ส่วนถ้าถูกใจบางทีก็อาจจะเป็นการถูกใจเฉพาะบุคคลคนใดคนหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งสาวดอยจะพูดเสมอว่าสิ่งที่สาวดอยนำเสนอ สาวดอยไม่ได้การันตี ไม่ได้ฟันธงว่าสิ่งที่สาวดอยพูดนะ ถูกต้องนะ จริงแท้นะ ไม่ใช่ สาวดอยแค่อยากจะนำเสนอข้อคิดมุมมองของสาวดอย แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยน เอามาแบ่งปัน เอามาแชร์กัน ส่วนผู้ฟังเพื่อนพี่น้องที่แวะเข้ามาฟัง คือทุกคนพิจารณาเอาเองนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนตามสาวดอยมาตลอด ทุกคนจะรู้ว่าสาวดอยก็อยู่ในโหมดนี้ สาวดอยไม่ได้ที่ว่าจะไปอะไรกับใครมากมายนะคะ คือมันเหนื่อย <laughs> เหนื่อยใจตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น ณตอนนี้ ถ้าสาวดอยจะมีคลิปมีอะไรปล่อยออกไปที่มันออกมาจากโหมดที่ คุยอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าสาวดอยโอ้ยเปลี่ยนไปหรืออะไรไม่ค่ะสาวดอยก็คือสาวดอยสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็คือกาลเวลา สังขารร่างกายรูปร่างความคิดแน่นอนมีเปลี่ยนแน่แต่มันจะไม่ออกไปจากโหมดของสัจธรรมแน่นอนอันนี้คือสาวดอยเป็นอย่างนี้นะคะ ให้กำลังใจคือให้กำลังใจอย่างเดียวให้กำลังใจทุกคนไม่จำกัดไม่จำเพาะ แล้วสาวดอยก็มีแต่ความปรารถนาดีให้กับทุกคนที่ได้มาสัมผัสสัมพันธ์ที่อาจจะพูดถึงกล่าวถึงได้ทักทายกันทุกคน ส่วนคนที่ไม่ได้เอ่ยถึงไม่ได้พูดถึงไม่ได้อะไร บางทีเราอาจจะรู้จักเขาผิวเผินเราอาจจะดูเขาอยู่จะมองเขาอยู่แต่มันไม่ใช่ว่า ทุกคนที่เราจะได้พูดถึงเขาบางคนที่ไม่พูดถึงไม่ใช่ว่าเกลียดชังหรือว่าอะไรแต่ว่า คือไม่รู้จะพูดอะไรหรือบางทีมีคนพูดถึงเยอะแล้วเราก็เลยขอเป็นผู้ฟังสาวดอยจึงชอบเป็นคนที่จะดูและก็ฟังแต่ถ้าเมื่อมาถึงโหมดไหนที่ตัวเองอยากจะพูดก็จะพูดอย่างเงี้ยพูดเยอะ <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าจะชอบพูดจะชอบอะไรไปเสียทุกเรื่องทุกอย่างทุกครั้งมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นเนาะคือสาวดอยจะรู้โหมดรู้สภาวะจิตของตัวเองอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในความคิดต่างมองต่างเห็นต่าง สาวดอยนะเข้าใจนะเข้าใจทุกคน คือมันเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งของมนุษย์โลกที่ว่าคิดต่างเห็นต่างมองต่างแล้วก็แสดงออกมาต่าง แต่ สาวดอยก็เป็นคนหนึ่ง คือยังไม่ได้บรรลุอรหันต์เนาะจึงเป็นธรรมดาที่ว่าถ้ามีอะไรมาสะกิดเยอะๆ แบบมันเหมือนมากวนจิตเราให้ขุ่นเกินสาวดอยจะขอแบบตัดตรงนั้นออกไปตัดตรงนั้นแค่ตรงนั้นออกไปนะหลายคนอาจจะ นั่งจับตามองสาวดอยแล้วก็อาจจะเหมือนดูนะ คือสาวดอยก็รู้นะ แต่ถามว่าสาวดอยหวาดหวั่นอะไรไหมไม่อะเพราะว่าสาวดอยอยู่ในมุมของสาวดอยไงสาวดอยไม่ได้เข้ามาหรือว่าเข้ามาในสาวดอยไม่ได้เข้ามาใน YouTube เนี่ย เพื่อที่จะมาแบบ มาเอาอกเอาใจใครไม่ได้ที่จะ มาอยู่ใต้บังคับบัญชาใครหรือว่าไม่ได้มาเพื่อจะมาบังคับบงการมาสั่งอะไรใคร เข้ามาอยู่ในโลกโซเชียลเราก็รู้อยู่แล้วยูทูบเบอร์เราเข้ามาทำไมแต่ละคนคนที่ทำคอนเทนต์ก็ทำไปคนที่ลงคลิปอะไรทำไปบางคนอาจจะเข้ามาพูดนำเสนอข้อคิดมุมมองของแต่ละคนก็ทำไปเนาะต่างคนก็ต่างมีมุมมองมีข้อคิดของตัวเองมีแนวทางของตัวเองมีอะไรทำก็ทำไป สาวดอย ก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นยังจะขอ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมกับพี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้เข้ามาฟังแล้วก็ได้ติดตามกันมา สาวดอยก็ยังเป็นสาวดอยคนเดิมนะคะ โหมดของสาวดอยก็คือยืนอยู่บนฐานเมตตานะคะ รักด้วยเมตตาแล้วก็มีแต่ให้กำลังใจ แล้วมันไม่ได้จำกัดจำเพาะว่าคนใดคนหนึ่ง ก็คือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกกำลังใจ ยังเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนพี่น้องทุกคนเสมอ แล้วก็จะรอเชียร์เพลงกอดใจให้หล้าแน ยังเป็นกำลังใจให้หล้าลำละครเสมอ ถึงอาจจะไม่ได้ออกมาพูดถึงอะไรมากมาย แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะ ยังคงคอยดูคอยติดตามอยู่ตลอด อาจจะไม่ทุกคลิปทุกไลฟ์ แต่ติดตามอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้ ตอนนี้คือรอเพลง รอเชียร์เพลง ก็ขอให้หล้าลำละครประสบความสำเร็จในด้านการงาน สุขภาพก็ดี ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะ สาวดอยก็มีแค่สิ่งนี้แหละที่จะมีให้ นั่นคือความรักความปรารถนาดี กำลังใจ แล้วก็เชียร์ดันเท่าที่จะทำได้นะ สู้ๆเด้อ ชีวิตยังมีอะไรอีกเยอะ ชีวิตเราต้องเดินหน้า เดินหน้าต่อไป ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง บุญรักษาพระคุ้มครอง มีศีลมีธรรมอยู่ในจิตในใจ เชื่อเถอะว่าเราไม่ทิ้งบุญ บุญไม่ทิ้งเรา และมีศีลนำพาชีวิต ชีวิตไม่มีตกอับทุกคนนะคะ สาธุ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย